นี่ครับบริเวณด้านหน้าครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยืนอยู่ตนหนึ่งนะครับ ซึ่งเด่นตั้งงาดครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ พระพุทธนะครับ อยู่ที่ในส่วนของวิหารก่อนนะครับ ตอนนี้ครับอยู่ในอาคารของหลวงพ่อเอียนะครับ ซึ่งก็จะมีพุทธรูปเพื่อให้กราบไหว้นะครับ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ รูปปั้นของหลวงพ่อเอียนะครับ เพื่อให้ปิดทองนะครับ ตอนนี้ครับเดินขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็จะมี รูปเหมือนของหลวงพ่อเอียนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้วยกัน สามรูปนะครับ นะครับ ก็ ไว้ให้ญาติโยมมาแปะทองนะครับอันนี้ เดี๋ยวไปกราบไหว้อัฐิของหลวงปู่เอียนะครับ ออยู่ในกุฏิของท่านนะครับ ไปครับไปดูครับว่าเป็นยังไงครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ประจุสรีระสังขารของหลวงพ่อท่านเจ้าวาดองค์เก่านะครับ ส่วนด้านขวานะครับในห้องกระจกครับก็จะเป็น จุดที่ประจุอัฐิของหลวงปู่เอียนะครับ ซึ่งจะอยู่ในห้องกระจกนะครับ นะฮะส่วนนู้นก็เป็น กุฏิที่ท่านเคยจำวัดนะครับ
ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ